อ่าเราจะเอาตัวแปร week หรือตัว W นะครับ มาเป็นตัวตั้งในการหาร เพื่อมันจะได้ปัดบรรทัดนะครับอ่าในที่นี้ครูจะมาเปลี่ยนแปลงจากค่า j ตรงนี้นะครับ j มันเริ่มต้นจากหนึ่งถึงค่า m ที่รับมาครูจะเปลี่ยนเป็นตัวแปร w นะครับ w คือ week ครับจำนวนวันในหนึ่งเดือนมันจะได้เริ่มจากตรงนี้ครับ ถ้ากดแท็บไปเท่าไหร่มันก็จะได้ตามค่านะครับอ่ะ W หารเปอร์เซ็นต์เจ็ดเอาเสร็จนะครับ ถ้าลงตัวให้มันแสดงผลตัวแปร j แล้วปัดบรรทัด แต่ถ้ามันหารและไม่ลงตัวให้มันกดแท็บไปเรื่อยๆอ่ะโอเคนะครับ เสร็จแล้วครูจะเพิ่มตัวแปรการวนซ้ำของตัวแปร w ทีละหนึ่งเนี่ยครับ ให้มันวนรอบไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงวันสุดท้ายของเดือน โอเคนะครับอ่าโปรแกรมขอจัดบรรทัดให้สวยงาม ตรงนี้ก็อ่าโอเคนะครับ ตรงนี้ต่อเนื่องนิดนึงอ่าโอเคนะครับอ่า save ครับอ่า compile ครับ ผ่านต่อไป run นะครับ ถ้าหนึ่งเดือนมีสามสิบวัน วันที่หนึ่งตรงกับเลขสี่ หนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์สามวันอังคารสี่วันพุธ แสดงว่าเลขหนึ่งต้องตรงกับวันพุธ กด enter ปั๊บ เห็นไหมครับ มาแล้วครับ จะไม่อ่าหนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์สามวันอังคารเนี่ยครับ เลขสี่คือให้วันที่หนึ่งของเดือนตรงกับวันพุธ แล้วก็ run ไปเรื่อยๆ พอถึงสี่ปั๊บเห็นไหมครับ มันจะปัดเป็นห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงสามสิบ คือวันสุดท้ายของที่เรารับค่ามา แสดงว่าปฏิทินของเราถูกต้องแล้ว ทีนี้เราก็จัดความสวยงามของปฏิทินให้เรียบร้อย จะเห็นว่าเนี่ยครับเลขหนึ่งเลขแปดมันตรงกับหลักหน้าไม่สวยงาม เราก็ขยับมาเป็นให้อยู่ด้านหลัง โอเคนะครับ เราก็จะมาปรับตรงนี้ครับ จัดตำแหน่งการแสดงผลเปอร์เซ็นต์ D ตรงนี้เราก็ให้มันโชว์สองหลัก ถ้าตำแหน่งเลขมีหลักเดียวให้มันชิดด้านขวามือ เราก็แสดงแค่นี้ครับ ใส่เปอร์เซ็นต์ สอง ดี ครับ เปอร์เซ็นต์ สอง ดี แล้ว อ่ะ save ครับ แล้ว compile ดูครับ จัดรูปแบบให้สวยงามนะครับ อ่า run ครับ ถ้าวันที่ในหนึ่งเดือนมีสามสิบเอ็ดวัน วันที่หนึ่งของเดือนตรงกับเลขสอง หนึ่งวันที่สองวันจันทร์ อ่าโอเคครับ มันก็จะได้รูปแบบที่สวยงาม โอเคนะครับ ถ้าตัวเลขที่หนึ่งหลักมันจะชิดด้านขวามือ โอเคนะครับ ต่อไปครับ เราก็จะมาทำยังไงครับ เพื่อที่จะให้เหมือนผล run นะครับ ผล run เราก็ออกแบบให้มีหัวของปฏิทิน เราก็ไปพิมพ์ printf แสดงผลให้มันอยู่ด้านบนสุด เพื่อที่จะได้รู้ว่าอ่าหนึ่งไอ้ช่วงเนี้ยวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ โอเคนะครับ ให้มันแสดงผลให้ให้สวยงาม อ่าโอเคครับ เราก็จะกลับมามาพิมพ์การแสดงผลนะครับ ซึ่งรูปแบบการแสดงผลลัพธ์ถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาแสดงด้านบนสุดครับ ครูก็ใช้คำสั่ง printf อ่าวงเล็บเปิดวงเล็บปิด double quote อ่าให้มันปัดบรรทัดแล้วกันนะครับ backslash n อ่าหนึ่งสัปดาห์วันแรกคือหนึ่งวันอาทิตย์ sun แล้ววรรคนิดนึงแล้วกันนะครับ กดแท็บสองวันจันทร์วรรคอ่าสามวันอังคาร วรรคกดปุ่มแท็บสี่วันพุธ อ่าวรรคนิดนึง กดปุ่มแท็บ backslash t คือกดปุ่มแท็บนะครับ ห้าวันพฤหัสครับ อ่าแล้วก็วรรค backslash t หกวันศุกร์ fri แล้วก็วรรค backslash t เจ็ดวันเสาร์ แล้วก็ปัดบรรทัดด้วย backslash n เพื่อความสวยงามของปฏิทินของเรานะครับอ่าโอเคมาดูผลรันครับ อ่า save แล้ว compile อีกรอบครับ อ่าโอเคอ่าครูไม่ได้ใส่ semicolon ครับอ่าโอเคนะครับ อ่า save แล้ว compile ครับอ่า run ครับ ถ้าหนึ่งเดือนมียี่สิบแปดวัน วันที่หนึ่งของเดือนตรงกับ เลขหกอย่างเงี้ย คือวันศุกร์ เนี่ยครับปฏิทินของเราก็จะโชว์ถูกต้องแล้วครับ มี หัวของปฏิทินเป็นวัน แล้วก็จะเรียงวันตามที่เรารันค่าครับยี่สิบแปดวันในหนึ่งเดือนก็หนึ่งถึงยี่สิบแปด วันที่หนึ่งของเดือนตรงกับเลขหกคือหนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์สามวันอังคารสี่วันพุธห้าวันพฤหัสบดีหกวันศุกร์นะครับเลขหนึ่งจะมาเริ่มที่หก โอเคนะครับ นักเรียนลองดูผลรันครับ แล้วนักเรียนลองไปประยุกต์ ในโจทย์ต่างๆจากตัวอย่างที่ครูกำหนดให้นะครับซึ่งโจทย์ตัวนี้คือการสร้างปฏิทินนะครับเราอาจจะตรวจสอบอีกรอบก็ได้ว่าเนี่ยครับถ้าวันที่หนึ่งของเดือน ตรงกับเลขห้าคือวันพฤหัสหนึ่งเดือนมีสามสิบวันกับห้านักเรียนก็ลองรันดูอีกก็ได้ครับ มันจะได้ผลลัพธ์เหมือนกันไหมนักเรียนก็รัน อ่า สามสิบเอ็ดเอ้ยสามสิบกับห้ามันจะตรงตามผลลัพธ์ที่เราต้องการไหมครับเราก็ดูนะครับ สามสิบ enter เลขห้า enter เนี่ยครับ จะได้ผลลัพธ์เหมือนกันไหมเราก็ดูครับเนี่ยครับ ซึ่งผลลัพธ์จะได้เหมือนกันนะครับดูครับโอเคนะให้นักเรียนนำโจทย์ไปประยุกต์ใช้ในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับปฏิทินได้นะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ